Gibt's noch so eine Pfanne, also es muss keiner hungern.
Ja, das nicht, also.
สวัสดีจ้า มา แล้วจ้า
Was dann so
มาแล้วจ้า วันนี้ควงสามี วัย
Eigentlich nicht.
80 เกือบ 83 แล้วนะคะ
Ich spielte viel Theater, aber es war immer jemand, der die Hauptrolle spielte.
ไป ช้อปปิ้งเหรอ
So.
ช้อปปิ้ง
Shopping.
Aber es war immer so, dass ich eigentlich
Jeden Tag Shopping.
mehr wollte, was anderes wollte.
ช้อปปิ้ง
Sie hat unbedingt gespielt, aber es gab andere.
ไปกินข้าวบ้านน้องชายแฟนยายนะคะวันนี้
Und mein eigentlicher Traum von
ไปเข้าไปใน
Theaterspielen
จังหวัดเนาะ
ist dann in Kosovo in der Kirche aufgegangen.
ปกติเข้าไปแต่ในตำบลใน อำเภออะไรเงี้ยเวลาไปซื้อของ
Das war dann mein großer Traum. Viel später, ja.
วันนี้ไปในจังหวัดนะคะ
Ich habe da zwar, Arthur Becker zurückkam.
เดี๋ยวถ่ายถนนหนทางให้ดูนะคะโอ้
Hauptrolle, da eine große Rolle.
ดูเหลืองๆนะ เขาฉีดยา
Ja, aber das Theater war
ฆ่าหญ้าโอ้
sauer, weil sie nämlich vom Minister für Kultur die Auflage kriegten, mich freizustellen für diese Rolle.
เต็มเลย แถวๆ นี้เห็นอยู่ ประจำแถวนี้ทางประจำไม่ต้องดูหรอกดูคน เอาเนาะ
Hätten Sie gesagt, die wir mir
แต่ว่าขับทางด่วน
Also als ich zurückkam, haben die gesagt, ja, wir müssen dich ja weiter beschäftigen, aber was du spielen kannst, das wissen wir nicht.
ก็ไม่มีอะไรหรอก ทางด่วน เดี๋ยวไปถึงนู่น ดูก่อนนะ
Wir haben keine Aufgaben mehr.
ส่วนมาก ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยชอบเข้ากล้องเนาะ เพื่อน
Und da blieb mir nichts anderes übrig als das Angebot von
เนี่ยนะคะเพื่อนๆทางด่วนรถเยอะมากเลยไม่เคยเห็นรถเยอะขนาดนี้เลยนะปกติไม่เคยเห็นเยอะเยอะมากๆเลยอะนะทางด่วนอยู่เมืองนอกเขารถแบบอย่างนี้เขาไม่เก็บค่าทางด่วนนะเพื่อนๆเขาจะเก็บแค่รถพ่วงรถธรรมดาอย่างเงี้ยรถเก๋งรถปิกอัพอะไรเงี้ยเขาไม่เก็บเขาจะเก็บแต่รถบรรทุกใหญ่ๆแต่เขาไม่ได้รอเก็บแบบบ้านเรานะเขาจะใช้เรดาร์จับเอาเนาะรถเยอะแยะเลยมันก็อย่างนี้แหละทางด่วนนะเนาะมันไม่มีอะไรน่าสนใจยายก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรถมันเยอะด้วยแหละวันนี้เยอะผิดปกติ
Das hatte sie erreicht. Also sie hat mich so weit gebracht, dass ich gesagt habe, darf ich das raus?
นี่รถพ่วงนะ เนี่ยรถพ่วง
Ja, aber wenn du stirbst, dann musst du dich aber auch umbringen, so wirst du nie wieder auftauchen.
วันอาทิตย์ เขาจะไม่ให้วิ่งเนี่ยเห็นไหมจอดอยู่
Ja, das immer so. Das stimmt, das war ein
เห็นไหมจะไม่มีเลยรถพ่วงตามถนนเนี่ยวันอาทิตย์ไม่วิ่งแต่ว่าให้วิ่งแต่ว่าอะไรที่ว่ามันสำคัญสำคัญนะที่ส่งของกินหรือว่าอะไรอย่างนี้น่ะเนาะเห็นไหมมีแต่รถเก๋งวิ่งเนี่ยไม่มีรถพ่วงเลย10 ล้อรถ10 ล้อน่ะไม่มีเลยนะ นะเห็นไหมไม่มีเลย ทำไมเขาถึงไม่ให้วิ่งวันเสาร์ก็เริ่มจะไม่ให้วิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆวันอาทิตย์นี้ไม่วิ่งไม่ให้วิ่งเลย วัน ให้วิ่งแต่แบบว่าส่งของกินแบบว่าที่อะไรที่ว่ามันเสียนะ ทำไมถึงเขาไม่ให้วิ่งเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคนออกไปเที่ยวไปอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย รถมันจะติดไงเขาก็เลยไม่ให้10 ล้อรถ10 ล้อรถพ่วงวิ่ง นะ เนี่ยเห็นไหมเยอะผิดปกติ เขาก็เลยงดให้วิ่งรถใหญ่อะรถใหญ่มันทำให้รถติดไง เนาะ เขาก็เลยไม่ให้วิ่ง เห็นไหมไอ้ที่ยายจอด ถ่ายให้ดูเมื่อกี้น่ะที่เยอะๆน่ะ เหมือนว่ารถ10 ล้อรถพ่วงเนี่ยเขาจะวิ่งทางไกลนะส่งของเขาจะวิ่ง บางทีข้ามประเทศเลยเนาะทีนี้เขาก็ถึงไอ้ที่ทั้งที่ปั๊มน้ำมันหรือที่จอดพักรถเขาก็จะจอดนอนตรงนั้นน่ะ รอให้ถึง วันจันทร์เขาก็วิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
Normalerweise von uns kennen unseren Sonntagsplauschgast heute hier im Sachsenradio und Fernsehen, Jürgen Zartmann. Sie waren da sehr präsent. Und nach der Wende gab es dann
นี่ภูเขาสองลูกนี้นะคะเพื่อนๆขยะนะเนี่ย ขยะแบบว่าขยะแบบพวก ที่เขารื้อถอนบ้านเก่าๆนะพวก หินอะไรเงี้ยเนี่ยเขาทุบอะไรเงี้ยเขาก็จะมากอง กองเสร็จแล้วเขาก็จะมาอย่างเงี้ย ปกติบางที่เขาจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนะ เนี่ย ตามทางมีเยอะแยะยายลืมถ่ายให้ดูอันนี้เขาไม่ได้ปลูกต้นไม้ปกติเขาก็จะเอาต้นไม้มาปลูกเนาะ เนี่ย เป็นขยะที่เขารื้อถอนบ้านเนี่ย นี่ลงจากทางด่วนแล้วนะคะ น่าเสียดายเพื่อนๆ ยายมา มันเป็นวันอาทิตย์อดได้ไปร้านเอเชียเลย ปกตินานๆจะมาทีหนึ่งเนี่ยแหละมาหาน้องชายแฟนยายพอมาแล้วก็จะเลยไปร้านเอเชียไปซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อของอาหารไทยนะนี่แหละ ถ้ามาซื้ออาหารไทยต้องมาอยู่นี่แหละยาย เกือบ100 กิโลเมตรอ่ะ ผลสุดท้ายวันนี้เขาเชิญเรามากินข้าวเป็นวันอาทิตย์ อด
80 hier im Sachsenradio Sonntagsplausch.
วันอาทิตย์นี่ไม่ใช่หยุดแต่รถ <laughs> ไม่ใช่หยุดแต่รถ พ่วงนะ คนทำงานก็หยุดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆหยุดหมดเลยไม่ว่างานอะไรร้านค้าก็หยุด นะ คนทำงานแบบยายก็หยุด ห้างร้านอะไรหยุดหมด อย่างบ้านยายแถวบ้านยายนะ เดี๋ยวก่อน เหมือนฝนจะตกเลยนะ ที่บอกว่าแถวบ้านยายนะก็ อย่างสมมติว่ายายเนี่ยทำได้แต่ว่า ห้ามเสียงดังวันอาทิตย์นะทำงานได้แต่ห้ามเสียงดัง ห้ามทำเสียงดังรบกวนข้างบ้านเงี้ย รถจอดเพียบเลยวันอาทิตย์ ดู รั้วเขา <coughs> มีแต่ ต้นไม้เป็นรั้วเขาปลูกต้นไม้เป็นรั้ว บ้านเรามีแต่กำแพงเนาะ ของเขา อะไร zu Hause
Mhm.
พาชมหมู่บ้านนะคะ พาชมหมู่บ้าน นี่มีบ้านหลังนี้แหละมีกำแพง เหมือนเมืองไทย Heute viel Party heute.
Das kann sein. Ja, was ist denn hier? Fahr du mal vor.
ค่ะ โต๊ะเขา ที่กินข้าวนะคะนี่เขาจัด มีเด็กด้วยนี่ เห็นไหม นี่แหละ เขาจะจัดแบบเนี้ย ถ่ายสวนให้ดูนิดหน่อย สวน เขาเอาดูเอานี่มาบังไว้ นี่ข้างหลัง แล้วก็จะไปด้านโน้น นะ สวน คุยกันอยู่ด้านโน้น นี่ อันนี้เหมือนบ้านยายแต่มันออกดอกมาสวยจังเลยนี่เหมือนบ้านยายนะเนี่ยแต่มันบานสวย
Sowas noch?
Erstmal nie, ne.
Hier sowas? Rolf? Sowas noch?
Danke.
Gibt's noch so eine Pfanne? Also es muss keiner hungern.
Ja, das nicht, also.
มันฝรั่งห่อ
Ich wollte
เบคอน นะคะเขามีถ้วยให้อีกอันหนึ่งแต่ยายไม่เอาเนาะ สวีเป็นริงวัดไทยเนาะ
Auf Thai kann ich dir nicht sagen.
หอมหอมหอมชุบแป้งทอด หอมชุบแป้งทอด วีทินเดอะฟิตนะ
Mhm.
วีทินเดอะฟิต ดูสวนเขา Himbeeren Kuchen Himbeeren ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ Gib keine andere Kuchen, Stefan.
Ja. Ah, jetzt hast du einen ganzen Teller voll.
Stefan, gib keine andere Kuchen.
Hat gerade gesagt, gibt keinen anderen Kuchen.
Da ist sogar eine Erdbeere.
Da.
Danke, Stefan.
Genug?
Nimm's wieder weg, du.
Nimmst du wieder weg.
War nur.
Oh, <laughs> oh ja, schön, diese schön wirklich.
Ich gucke zu Leo, ich hab dran gedacht.
Daran erinnere ich mich jetzt.
Ist hier nie
Oder komm noch.
Kommt noch.
Okay, ich warte mal, komm noch dann.
Kommt noch. Auch nur was oben drauf.
<laughs>
Leo, was willst du essen? Halleluja.
Ich mach dir deinen Kaffee rein, ja? Hier in dem Kuchen da ist Milch drin. Da ganz hinten, da ist Milch.
Dem, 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 dem.
Willst du Milch?
Diese interessant.
Die Kinder?
Also hier steht ja Die Kinder weiß ich nicht.
Oder Kaffee Sahne?
กลับแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 5:40 นะคะ เนาะเนี่ย 5:40 ยายกลับละ กินข้าวเที่ยงแล้วก็กินกาแฟแล้วก็ พากันเริ่มกลับแล้วแหละ ยายกลับก่อนเพื่อน <laughs> คนอื่นเขาเดินทางไกลกว่ายายอีกนะ บางคน2 ชั่วโมง บางคนก็ชั่วโมงกว่า ยายไม่เกือบชั่วโมงหนึ่ง เนาะเดินทางกลับ 5:30
Vielleicht,
นี่
weiß nicht.
นี่ยายถามแฟนยายว่ามันเขามาสองครอบครัวทั้งหมด
Weiß, nein.
มาสองครอบครัวสามครอบครัว ครอบครัวหนึ่ง2 ชั่วโมงกว่า ขับรถกลับบ้านนะ2 ชั่วโมงกว่า ยายแค่เกือบครึ่ง ยายแค่เกือบชั่วโมงนะเออ ไม่ไกลเท่าไหร่ ปกติเขาจะมานอนอยู่นี่คืนหนึ่งนะ แต่วันนี้ไม่รู้อะไรเขาแบบว่าพ่อเขาจะกลับไม่นอนอะนะ มากินข้าวกินกาแฟตอนบ่ายแล้วกินข้าวตอนเย็นแล้วก็นอนคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับ แต่อันนี้เขาแบบไม่ได้นอน นะ ก็เลย เปลี่ยนเป็นกินข้าวกลางวัน กินข้าวธรรมดานี่แหละนัดบางทีก็เจอกันนานๆเจอกันที ไม่ใช่วันเกิดวันอะไรหรอกเนาะ